กรี๊ดตั๊กแตนชลดาทำอะไรมาจำแทบไม่ได้ หน้าเปลี่ยนไปนึกว่าตุ๊กตา เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เช่นเดียวกับนักร้องสาวเสียงดีตั๊กแตนชลดา ที่ช่วงนี้กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นจนกลายเป็นภาพล่าสุด ที่ทำเอาแฟนๆตกตะลึงกันพรึบ เพราะว่าจำกันแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวตั๊กแตนก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอพร้อมอวดลุคใหม่สุดจึ้งหนึ่งเซอร์ไพรส์จะต้องร้องว้าวเพราะว่าดูสวยเก๋ไก๋มากเวอร์ เปลี่ยนจากลุคสาวแซ่บๆ fierce fierce กลายเป็นสาวหวานละมุนกับใบหน้าแบ๊วๆกรุบกริบมองแวบแรกนึกว่าตุ๊กตามาเองเลยแม่